ความเห็นแก่ตัวอาจจะทำให้คุณได้ทุกอย่างที่คุณต้องการ แต่มีสิ่งหนึ่งที่คุณไม่มีวันได้ คือความจริงใจจากคนอื่น
สถานีต่อไป
ดอกไม้เสี่ยงทาย เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ติดฝนที่กำลังตกลงมาอย่างหนักระหว่างการเดินทางกลับบ้าน เขานั้นยืนหลบฝนอยู่ที่ป้ายรถบัสแห่งหนึ่ง และเอาแต่บ่นว่าพยากรณ์อากาศก็ไม่ได้บอกว่าฝนจะตก เห็นทีจะเชื่อพยากรณ์อากาศไม่ได้ซะแล้ว ขณะนั้นเขาก็ได้เห็นหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่กำลังเดินกางร่มกลับบ้านด้วยกันอย่างโรแมนติก เขาจึงคิดในใจว่าแต่ก่อนเขาก็เคยมีโมเมนต์แบบนี้เหมือนกันและภาวนาให้ฝนนั้นหยุดตกสักที ท่ามกลางสายฝนที่กำลังตกลงมานั้น เขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดว่า หยุดตก ไม่หยุดตก หยุดตก ไม่หยุดตก อยู่แบบนั้น พอเขามองไปยังต้นเสียง ก็เจอเข้ากับเด็กสาวคนหนึ่งที่กำลังนั่งเด็ดกลีบดอกไม้ ถ่ายว่าฝนนั้นจะหยุดตกหรือเปล่า เขาจึงสงสัยว่า ดึกป่านนี้แล้วยังมาทำอะไรที่ไม่เข้าท่าหรือว่าเด็กสาวคนนั้นกำลังรอใครอยู่หรือเปล่านะ ขณะที่เขากำลังยืนสงสัยอยู่ เด็กสาวคนนั้นก็ได้เด็ดกลีบดอกไม้กลีบสุดท้ายออก และบอกว่าตอนนี้ฝนยังไม่หยุดตกหรอกค่ะ พร้อมกับบอกว่าการเสี่ยงทายของเธอนั้นถูกต้องเสมอ พอเห็นดังนั้น เขาจึงได้เข้าไปคุยกับเด็กสาวคนดังกล่าว เขาถามเธอว่ามาทำอะไรอยู่ข้างนอกนี่หรอ และเธอก็ยังไม่ทันจะตอบคำถาม เธอก็พูดออกมาว่าเธอหวังว่าภรรยาของเขาจะมารับนะคะ เขาจึงคิดในใจว่าเด็กคนนี้ก็แปลกดีนะ แล้วเด็กสาวคนนั้นก็ได้ถามเขาต่อไปว่าจะให้เธอนั้นทายอะไรดี แล้วก็ยังย้ำว่าการเสี่ยงทายของเธอนั้นถูกต้องเสมอ แต่เขาก็ได้บอกกับเธอว่า เธอนั้นควรกลับบ้านไปได้แล้ว เดี๋ยวคุณแม่จะเป็นห่วงเอานะ แต่เธอนั้นก็ไม่ฟังสิ่งที่เขาพูด และเริ่มการเสี่ยงทายอีกครั้ง โดยครั้งนี้ทายว่าจะกลับบ้านหรือไม่กลับบ้านดีจนเธอนั้นได้คำตอบว่าไม่กลับบ้าน แล้วจึงบอกกับเขาว่าตอนนี้เธอนั้นยังไม่กลับบ้านหรอก ซึ่งมันทำให้เขายิ่งรู้สึกว่าเด็กสาวคนนี้นั้นพิลึก เพราะว่ามัวแต่เล่นเด็ดกลีบดอกไม้อยู่ตลอด แล้วเธอก็ได้ถามต่อไปอีกว่า แล้วต่อไปจะให้เธอทายอะไรดี แล้วก็เหมือนทุกครั้งที่เธอต้องบอกว่าการเสี่ยงทายของเธอนั้นถูกต้องเสมอ แต่ขณะนั้นเขาไม่รู้ว่าจะให้เธอนั้นทายอะไรจนเด็กสาวคนนั้นพูดขึ้นมาว่า ถ้างั้นเธอจะเสี่ยงทายว่าภรรยาของเขานั้นจะมารับหรือเปล่า จังหวะนั้นเหมือนเขากำลังจะพูดอะไรบางอย่างออกมาเพื่อที่จะบอกว่าภรรยาของเขานั้นคงมารับไม่ได้แต่เด็กสาวคนนั้นก็ได้เริ่มการเสี่ยงทายไปซะก่อนแล้ว มารับ ไม่มารับ มารับ ไม่มารับ จนเธอเด็ดกลีบดอกไม้กลีบสุดท้ายออกและได้คำตอบมาว่าภรรยาของเขานั้นจะมารับ เธอจึงได้แสดงความยินดีกับเขา และบอกว่าภรรยาของเขานั้นกำลังจะมารับเขาแล้ว ซึ่งเขาก็ได้บอกกับเธอว่าแย่จังนะแต่เขาไม่คิดว่าการทายครั้งนี้จะเป็นไปได้จริงหรอกเพราะภรรยาของเขานั้นมาหาไม่ได้ และดูเหมือนว่าเขานั้นยังพูดไม่จบ เด็กสาวก็ได้ชี้ไปยังด้านหน้าของเธอและบอกเขาว่า นั่นไงภรรยาของเขามารับแล้ว และพอเขามองไปยังจุดที่เธอชี้ไป เขาก็ได้เจอเข้ากับภรรยาของเขาจริงๆและทำให้เขานั้นรู้สึกอึ้งไปชั่วครู่ เพราะไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้พร้อมกับพูดออกมาว่า นี่จริงหรือเนี่ยนั่นเธอจริงๆหรือเปล่า เด็กสาวจึงได้พูดปิดท้ายว่าการเสี่ยงทายของเธอนั้นถูกต้องเสมอ เขาจึงได้หันไปพูดกับเด็กสาวว่าสุดยอดไปเลยนะภรรยาของเขามารับจริงๆด้วยและกำลังจะเดินจากไป เด็กสาวก็ได้ถามขึ้นมาอีกครั้งว่า ต่อไปจะให้เธอทายอะไรดี แต่เขาก็ได้บอกกับเธอว่าเธอไม่จำเป็นจะต้องทายอะไรอีกแล้วล่ะขอบคุณนะ ก่อนที่เขาจะเดินจากไปพร้อมกับภรรยา เด็กสาวจึงรู้สึกเข้าใจอะไรบางอย่างและเริ่มเสี่ยงทายเขากับภรรยาว่า ตายแล้วยังไม่ตาย ตายแล้วยังไม่ตาย จนได้คำตอบว่า ทั้งคู่นั้นได้ตายไปแล้วก่อนจะกล่าวคำว่าลาก่อนนะคะคงไม่ต้องเสี่ยงทายอะไรอีกแล้วล่ะ คนเดียวเท่านั้น เป็นเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งที่ชื่อมาริ ที่รู้สึกภูมิใจกับผมที่ยาวสลวยของเธอมาก และเพื่อนสนิทของเธอก็ชมเธออยู่เป็นประจำอย่างไม่ขาดปากว่า มารินั้นเคยชนะเลิศการประชันผมสวยในแมกกาซีนซึ่งมันสุดยอดมากเลยเพื่อนอีกคนก็บอกว่าจะไม่ให้ชนะได้ยังไงก็ผมของมารินั้นสวยออกขนาดนี้มาริจึงได้แค่ถ่อมตัวออกไปเบาๆว่ามันก็คงเป็นเพราะว่าเธอนั้นโชคดีเท่านั้นแหละ เพื่อนทั้งสองคนบอกว่าอิจฉาเธอจริงๆเพราะมาริทั้งสวยทั้งหุ่นดีแถมยังมีผมยาวเงางามอีกด้วยนี่เธอมีทุกอย่างที่ผู้ชายชอบเลยนะและถามว่ามีเคล็ดลับอะไรดีๆบอกพวกเธอมั่งหรือเปล่าแต่มาริก็บอกว่าเธอนั้นไม่มีเคล็ดลับอะไรหรอก ขณะนั้นเพื่อนอีกคนก็แอบสงสัยว่าผมของมารินั้นสั้นลงไปหรือเปล่าซึ่งมาริก็บอกว่าเธอนั้นไม่ได้ตัดแต่เพื่อนของเธอก็ยังรู้สึกว่าผมของเธอนั้นดูต่างไปนิดหน่อยมาริจึงได้ยืนยันว่าเธอไม่ได้ไปตัดมาและคิดว่าเพื่อนของเธอนั้นคิดไปเองหรือเปล่า เย็นวันนั้น หลังจากที่มาริอาบน้ำสระผมเสร็จเธอก็ได้มาสางผมอยู่ที่หน้ากระจกและคิดไปว่าเธอนั้นน่าจะซื้อทรีทเมนต์มาบำรุงผมอีกถึงแม้มันจะราคาแพงไปสักหน่อยก็เถอะเพราะว่ายังไงผมก็เป็นสมบัติอันมีค่าสำหรับเธอคนเดียวมันก็ต้องลงทุนซะหน่อย อีกทั้งเธอยังมีความคิดที่ว่าเธอนั้นไม่เหมือนกับเพื่อนของเธอเพราะถึงแม้ว่าเพื่อนของเธอจะซื้อของราคาแพงมาบำรุงผมแค่ไหนก็ไม่มีวันที่จะมีผมสวยและเงางามเหมือนเธอได้หรอก และที่เธอยอมคบกับยายพวกนั้นก็ไม่ใช่เพราะเธอนั้นชอบหรอกนะ แต่เป็นเพราะเวลาที่เธอนั้นยืนอยู่ท่ามกลางเพื่อนๆเธอแล้วคนอื่นๆก็จะมองเพียงแค่เธอคนเดียว ซึ่งมันทำให้เธอนั้นรู้สึกดีเอามากๆเพราะเธอนั้นเด่นสุดเสมอ และเป็นคนที่สวยที่สุดเพียงคนเดียวในกลุ่ม จริงไหมตัวฉันเธอถามออกไปยังกระจกที่สะท้อนตัวเธอเองและคิดว่าจะไปร้านทำผมอาทิตย์หน้าขณะนั้นเธอก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่าทำไมเพื่อนๆของเธอถึงบอกว่าผมเธอนั้นสั้นลงทั้งๆที่เวลาไปร้านทำผมก็ไม่ได้บอกให้ตัดออกซะหน่อย ซึ่งเรื่องนี้มันก็ทำให้เธอนั้นสงสัยอยู่เหมือนกัน ในวันถัดมา ขณะที่เธอนั้นกำลังยืนทาลิปสติกอยู่หน้ากระจกห้องน้ำในโรงเรียน แล้วเพื่อนๆของเธอก็ได้เดินเข้ามาทั้งสองได้ทักทายมาริและทำสีหน้าแปลกๆจนมาริต้องถามว่ามีอะไรหรือเปล่า เพื่อนเธอจึงถามว่ามารินั้นเปลี่ยนลุคเหรอเพราะพวกเธอเห็นว่าผมของมารินั้นสั้นลงไปอีกแล้วพอมาริได้ฟังดังนั้นก็หันกลับไปตวาดเพื่อนทั้งสองว่าก็บอกแล้วไงว่าเธอนั้นไม่ได้ตัดผมเธอทั้งสองคนมีปัญหาอะไรหรือเปล่าถ้ามีอะไรก็พูดออกมาตรงๆเลยก่อนที่เธอนั้นจะวิ่งออกไปจากตรงนั้น ในเย็นวันนั้น มาริก็รู้สึกหัวเสียมากเพราะเธอนั้นโมโหเพื่อนทั้งสองที่บอกว่าผมของเธอนั้นสั้นลง ทั้งๆที่เธอไม่ได้ตัดหรือทำอะไรเลยจึงทำให้เธอนั้นคิดไปว่าพวกนั้นคงอิจฉาที่มีแต่คนสนใจเธอคนเดียวน่าสมเพชชะมัด ซึ่งเธอก็คิดว่าก็คงเป็นเพราะว่าเธอนั้นสวยเด่นอยู่คนเดียวจริงไหมตัวฉัน มาลีพูดกับกระจกด้วยสีหน้าที่น่ากลัว แล้วอยู่ดีๆกระจกที่สะท้อนภาพของเธอก็กลายเป็นเธออีกคน ที่ทำสีหน้านิ่งและเฉยชา และนั่นก็คือผีที่สิงร่างเธออยู่แล้วผีตนนั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่าเธอไม่ใช่มารีหรอกนะและเธอก็ไม่ต้องการมารีอีกต่อไปแล้ว ขณะเดียวกันผมของมารีตอนนี้ก็กลายเป็นผมที่สั้นมารีจึงตกใจมากในขณะผีที่สิงเธออยู่กำลังจะใช้กรรไกรยื่นเข้ามาตัดผมของมาลิ และบอกว่าเธอไม่ต้องการมาลิแล้วตายไปซะ พร้อมทั้งบอกว่าเธอคนเดียวต่างหากที่เป็นคนที่สวยที่สุดมาลิพยายามขอร้องให้หยุดและคืนผมของเธอมาแต่ผีที่สิงตัวเธอนั้นไม่ยอมและได้ใช้กรรไกรตัดผมของมาลิพร้อมกับฆ่าเธอเพียงเพราะอยากจะเป็นคนเดียวที่สวยที่สุดเท่านั้นเอง รถโดยสารเที่ยวสุดท้าย เป็นเรื่องราวของสาวออฟฟิศคนหนึ่งที่ชื่อชิซุกะที่กำลังขึ้นรถโดยสารเที่ยวสุดท้ายของวันนี้ ขณะนั้นเธอก็พร่ำบ่นในใจว่าเธอนั้นรู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน อีกทั้งแฟนเธอก็ยังไม่ค่อยเอาใจใส่สักเท่าไหร่แถมยังต้องมารับผิดแทนหัวหน้าที่ทำงานอีกหลายๆเรื่องมันทำให้เธอนั้นอยากพักเธอจึงได้หลับตาลงและเผลองีบหลับไป พอรู้ตัวอีกทีผู้โดยสารที่อยู่บนรถก็แทบจะลงไปหมดแล้วแต่ยังมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ยังนั่งอยู่และได้เล่าเรื่องราวของใครสักคนขึ้นมาว่าเรื่องเกิดขึ้นณฤดูร้อนแห่งหนึ่งมีผู้หญิงที่เข้ามาทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศอยู่ในเมืองและกำลังนั่งรถโดยสารกลับ เธอคนนั้นรู้สึกเบื่อหน่ายกับการทำงานทั้งวันในทุกๆวันอีกทั้งยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตตลอดทางแต่ก็ไม่มีเวลาที่จะคิดถึงเรื่องนั้นเสียด้วยซ้ำ หลังจากที่ขึ้นรถโดยสารเที่ยวสุดท้ายในวันนั้นเธอก็ได้เผลอหลับไป พอตื่นขึ้นมาอีกทีก็เจอกับรถโดยสารที่ว่างเปล่า ทำให้เธอนั้นรู้สึกไม่ค่อยดีและได้เหลือบตาไปมองยังที่นั่งด้านข้างก็ได้เจอเข้ากับเพื่อนสนิทของเธอในวัยเรียน และเรื่องเล่านั้นก็ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ จนทำให้ชิซุกะนั้นรู้สึกกลัวจึงพยายามไม่ฟังเสียงเหล่านั้น อีกทั้งยังสงสัยว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันแล้วกำลังพูดถึงใคร แล้วภาพก็ย้อนกลับไปพร้อมๆกับเรื่องราวที่ผู้หญิงคนนั้นได้เล่าต่อว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาเพื่อนสนิทของเธอนั้นถูกรังแกจากเพื่อนร่วมชั้นแต่กลับไม่มีใครสักคนที่พยายามจะช่วยเธอเลย ซึ่งเธอเชื่อว่าอย่างน้อยๆเพื่อนสนิทที่เห็นเธอถูกรังแกก็น่าจะเข้ามาช่วยแต่หล่อนก็กลับแกล้งทำเป็นมองไม่เห็น สุดท้ายเธอจึงตัดสินใจฆ่าตัวตายจากไป ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ใครอยากให้เป็น ทั้งหมดนั้นก็เป็นเพราะว่าเพื่อนสนิทของเธอไม่อยากจะโดนรังแกไปด้วยเท่านั้นเอง สุดท้ายรถโดยสารก็ขับมาถึงสถานีที่หญิงสาวจะต้องลงในที่สุด เธอพยายามลุกขึ้นยืนอย่างผ่อนคลายและที่ด้านหลังของเธอร่างของเพื่อนสนิทก็ได้ลอยเข้ามากระซิบข้างๆหูว่าเธอเห็นฉันหรือเปล่า หญิงสาวคนนั้นหันกลับไปอย่างไม่ทันฉุกคิด แล้วเพื่อนที่ตายไปของเธอก็ได้พูดออกมาคำหนึ่งว่าถ้าเธอมองเห็นฉันก็ช่วยฉันด้วยสิ แล้วภาพก็ย้อนกลับมายังปัจจุบัน ขณะที่คนเล่านั้นเดินเข้ามาถามชิซุกะว่าเธอนั้นคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนั้นต่อไปหรอชิซุกะรู้สึกกลัวผู้หญิงคนนั้นมากและพยายามไล่เธอไปถามว่าเธอนั้นต้องการอะไร เธอจึงได้ถามชิซุกะว่าเห็นเธอหรือเปล่าสิ่งที่เธอทำไว้กับคนอื่นมันจะกลับมาทำร้ายตัวเธอเอง เห็นไหมฉันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่เธอแกล้งทำเป็นมองไม่เห็น การที่ถูกแกล้งทำเหมือนเราไม่มีตัวตนน่ะมันเหมือนตกนรกรู้ไหมและเธอจะต้องกลายเป็นเหมือนฉัน และภาพก็ตัดมาขณะที่ชิซุกะนั้นกำลังคลานอยู่กับพื้นและร้องขอความช่วยเหลือขณะที่ผู้คนนั้นเดินเหยียบย่ำไปมาเหมือนกับว่าเธอนั้นไม่ได้อยู่ตรงนั้น สุดท้ายร่างของชิซุกะและผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆเลือนหายไป หญิงผู้ยั่วยวน เป็นเรื่องราวของนักสืบคนหนึ่งที่กำลังตามคดีชายหนุ่มที่หายตัวไปอย่างลึกลับบริเวณบาร์แห่งหนึ่งอยู่บ่อยๆ จากเบาะแสทำให้เขารู้ว่าทุกคนที่หายตัวไปนั้นได้ติดต่อกับผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในบาร์แห่งนี้และเหลือเพียงอีกก้าวเดียวเท่านั้นความจริงเกี่ยวกับคดีนี้ก็จะถูกเปิดเผยแล้ว ขณะนั้นในร้านก็มีลูกค้าคนหนึ่งที่กำลังนั่งคุยอยู่กับผู้หญิงคนดังกล่าวโดยมีชายเสื้อเขียวนั้นนั่งมองอยู่และแอบอิจฉาที่ผู้หญิงคนนั้นพูดกับผู้ชายอีกคนอย่างนุ่มนวลและน่าหลงไหลจึงเผลอคิดไปว่าถ้าผู้ชายคนนั้นเป็นเขาก็คงจะดีไม่น้อยเลยทีเดียว ซึ่งเขานั้นก็เจอเธอที่บาร์อยู่เป็นประจำและรู้ว่าเธอนั้นควงผู้ชายไม่สำหน้า และก่อนที่เธอจะพาผู้ชายทุกคนออกจากร้านไปเธอก็มักจะพูดว่าเธอนั้นต้องการคุณเป็นประจำ ซึ่งก็เหมือนเหมือนกับคืนนี้ก่อนที่เธอและชายคนนั้นจะเดินออกไปด้วยกัน เขาคิดว่าคงดีไม่น้อยถ้าเธอพูดว่าต้องการเขาเหมือนกัน ขณะนั้นนักสืบที่ตามคดีอยู่ก็ได้เห็นหญิงสาวคนนั้นควงผู้ชายออกมาจากร้านและสงสัยว่าเธอนั้นจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของชายหนุ่มหรือเปล่า ตัดกลับมาที่บาร์ จู่ๆเธอคนนั้นก็ได้เดินกลับมาและขอนั่งดื่มกับชายชุดเขียวเขาตกใจมากว่านี่มันเป็นเรื่องจริงหรอที่เธอนั้นจะเข้ามาคุยกับเขา เธอบอกว่าเธอนั้นเพิ่งโดนเทมาและมันไม่เป็นไปตามแผนที่คิดไว้ เขาจึงได้ถามเธอว่าอย่างเธอเนี่ยนะจะถูกทิ้งจากชายคนเมื่อกี้และพยายามบอกว่าเขาไม่ได้แอบฟังหรอกนะแค่เผลอไปได้ยินที่คุยกันเท่านั้นเอง เธอบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะเธอก็สังเกตที่เขาแอบมองหลังเธออยู่ตลอดเหมือนกันและเธอก็มีจุดอ่อนกับคนน่ารักแบบเขาด้วย แล้วประโยคที่เขาไม่คิดว่าเธอจะพูดกับเขาก็ออกมาว่าเธอนั้นต้องการเขาซึ่งมันทำให้เขานั้นอึ้งและทำตัวไม่ถูกเธอจึงได้ชวนเขาออกไปข้างนอกด้วยกัน ซึ่งทั้งสองก็ได้มาหยุดยืนพอดรักกันอยู่ที่มุมมุมหนึ่ง โดยครั้งนี้มีนักสืบที่แอบตามมาด้วยเพราะเธอคนนี้นั้นทำตัวมีพิรุธโดยควงชายไม่ซ้ำหน้าในเวลาที่ติดติดกัน ขณะที่ทั้งคู่กำลังยืนจ้องตากันหวานซึ้ง ทันใดนั้นแขนทั้งสองข้างของหญิงสาวก็ได้หล่นลงข้างลำตัวและได้เผยลำแขนจริงที่เป็นปีศาจตั๊กแตนตำข้าวออกมาชายคนนั้นแทบช็อกกับสิ่งที่ได้เห็นในขณะที่หญิงสาวค่อยๆลอกคราบออกมาเป็นร่างของตั๊กแตนเต็มตัวและพูดออกมาว่าเธอนั้นต้องการเขาเหลือเกิน ซึ่งพฤติกรรมของตั๊กแตนตำข้าวหลังจากตัวเมียที่ผสมพันธุ์กับตัวผู้สำเร็จมันก็จะกัดกินหัวของตัวผู้เข้าไปด้วยขณะที่ชายคนนั้นพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่ทันซะแล้วเขาโดนฟันของตั๊กแตนเข้าขย้ำกัดกินอย่างน่าสยดสยองต่อหน้าต่อตาของนักสืบแล้วจู่ๆมันก็ได้หันมามองยังนักสืบที่กำลังยืนอยู่ด้วยอาการสั่นกลัว จู่ๆก็ปรากฏหน้ากากยามิชิไบครึ่งซีก และภาพก็ตัดมาที่ขณะที่นักสืบนั้นเพิ่งได้สติและกำลังสับสนว่าเขานั้นอยู่ที่ไหน และพอมองไปรอบๆเขาก็เจอเข้ากับลุงยามิชิไบที่กำลังปั่นจักรยานออกไปหลังจากเล่าเรื่องจบ และคิดว่าคดีต่างๆที่ผ่านมานี้มันเกี่ยวกับอะไรกันหรือความจริงของเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ในความมืดภายใต้หน้ากากอันนั้นกันแน่นะ
เลือกเจ้าไว้ เจ้า คือทายาทคนต่อไป